ต้อนรับเข้าสู่ช่องจอบถ่าย Channel อี พี ที่สอง เรื่องเล่า pantip เรื่องสยองวิญญาณหลอนแขกไม่ได้รับเชิญ ขอบคุณเว็บกระทู้จาก pantip สมาชิกหมายเลข สองสี่สี่เก้าสองศูนย์สี่ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสามวินาที ปัญหาชีวิตเรื่องเล่าสยองขวัญมหาวิทยาลัย เรามีประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเจ้าของกระทู้มาฝากเพื่อนๆที่ชอบอ่านเกี่ยวกับเรื่องหลอนนี้เป็นกระทู้แรก หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะ เราเป็นคนภาคอีสานเรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบเราได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มากมีซอยเยอะมากซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า หอพักมีสองชั้นเรา